ครับตอนนี้เวลา หกโมงห้าสิบนาทีเราตื่นแล้วนะครับ แล้วก็ วัดชีพจร วัดอุณหภูมิ แล้วก็ เดี๋ยวต้องออกกำลังกายครับ แล้วก็มาตรวจค่าวัดค่าออกซิเจน หลังออกกำลังกายด้วย ก็ ตอนนี้ก็ออกกำลังกายเรียบร้อย ออกเบาๆแต่ว่าเหนื่อยจริง ก็เดี๋ยวต้องรีบไปวัดออกซิเจนนะครับ อรุณสวัสดิ์ทุกคนอีกครั้ง ผมออกไปแล้วตอน เก้าโมงนิดๆขอซัดก่อนแล้วกัน Stupid rice ล็อกนะครับ กับ แลคตาซอยห้าบาท แล้วก็เพิ่งตื่นรอบที่สองแล้วก็ กินข้าว จะได้กินยา มื้อเที่ยงเสร็จแล้วครับทุกคน มีกล้วยสองลูก แกงจืดที่เซ็กซี่ แกงจืดมะล่ะ เดี๋ยวแวะกินข้าวก่อน รอบเที่ยง แล้วก็ เดี๋ยวช่วงบ่ายสองเรามีออกกำลังกายอีก เดี๋ยวจะลืมเอามากล้องหน้าดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ ตาไม่แดงนะครับ มีใต้ตาบวมนิดหน่อยเพราะว่า นอนนอนเยอะ นอนเยอะเกินไป ผื่น ไม่มีนะครับ ไม่มีผื่น อาการไอไม่มีเลย แล้วก็ น้ำมูกไม่มีมีแอบหายใจเหนื่อยบ้างเพราะว่าพอเราหายใจในแมสตลอดเวลามันต้องแบบ มันต้องดัน pressure ขึ้นเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ มันเลยทำให้รู้สึกว่า ค่อนข้างเหนื่อย ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวไป โอ้ย ก็เดี๋ยวไปแวะกินข้าวก่อน ครับ เจอกันตอนออกกำลังกาย เราจะได้ผอมกันแล้วนะครับ แวะไม่แวะถ่ายให้ดูไม่ได้จริงๆก็คือ เราเพิ่งเคยเห็นลาบใส่วุ้นเส้นโว้ย ชื่อมิติใหม่จัดๆเลยอะ มิติใหม่แห่งการกินลาบนะครับคือกินลาบใส่วุ้นเส้น แต่ก็ขอบคุณนะครับ ของฟรีเราต้อง happy กับมันเสมอครับ เรากำลังจะต้องออกกำลังกายรอบบ่ายกันต่อนะครับ ก็ อาจจะทำให้มันจริงจังขึ้นหน่อย จริงๆเขาให้ออกกำลังกายแค่สามนาทีนะครับ เพื่อให้ เหมือนว่าเช็ค pressure เช็ค blood oxygen นะครับ แล้วก็ ต่างๆนานา แต่ว่า อาจจะลองขยับเป็นสักห้านาที สิบนาทีอะไรประมาณนี้ครับ โอเค หลังจากที่ ออกกำลังกายเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็วัด pressure ให้เขาวัด ออกซิเจนในเลือด เอ่อ วัดไข้ ก็ปกติ ปกติดีทุกอย่างครับ เอ่อ แต่ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะครับ พอเราขยับ สามนาทีเป็นห้านาทีเหมือน cardio pure cardio เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แอบยากหน่อย แต่ก็ จะทำไม่ได้ครับ ทีนี้เราหลังจากนี้เราก็จะอาบน้ำละ ก่อนอื่นเราแวะอัปเดตข่าวดีกว่า ข่าวแม่แจ้งข่าวมาเนาะว่า เราเป็นผู้ป่วยคนที่เท่าไหร่ไม่รู้ แต่ว่าเขาเขียน detail ประมาณว่า หนุ่มจากบ้านหัวทะเลอายุ ยี่สิบสาม ปี ก็ ใครก็ไม่อยากมีชื่อในนั้นหรอกเนาะ แต่ก็ทำไงได้ เอาเป็นว่าทุกคนก็ stay safe นะครับ อยู่อย่างระมัดระวังไม่กาดตก มันพูดยากอะแต่ก็ ทำมันให้เต็มที่ครับ เดี๋ยวรอถ่ายอาหารเย็นให้ดูกันนะครับ It's finally here ขอบคุณพี่สะใภ้และพี่ชายและครอบครัวครับ ซื้อของมา กักตุนให้น้อง เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นเชลฟ์นี้เลย ยอดเยี่ยมครับ มีมาม่าสี่กระป๋อง น่าจะ เป็นเพื่อนยามดึกได้ดี มีน้ำอัดลมซึ่ง โคตร need เลยไม่ไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองจะ need น้ำอัดลม มากๆขนาดนี้ก็ดีครับ กระเพรา อ๋อจะเป็นอีกหนึ่งกระเพราช่วยชีวิตนะครับ ก็ ขอบคุณพี่สะใภ้มากๆนะครับ ขอบคุณพี่เซฟ ขอบคุณครอบครัวครับ โอเค ทีนี้ก็ถึงเวลาเย็นแล้ว ห้าโมงสี่สิบ ข้าวมาส่งนะครับ ตรงนี้มี ไข่ต้ม มี แกงส้ม ไข่ต้มกับแกงส้มนะครับ แต่ว่าเรา ฝากพี่สะใภ้เรากดอันนี้มาละ คือ อยากกินอะไรที่มันรสจัดบ้าง อยู่นี่ก็แบบกินของจืดเยอะอะไรเงี้ยนะ อยากโดนอะไรรสจัดบ้างก็ของมาม่าเผ็ดสักถุงสักกระป๋องแล้วกัน ประมาณนี้ แล้วก็ วันนี้น่าจะ ไม่มีอะไรละ เพราะว่า หลังจากนี้เราก็นั่งตัดคลิป แล้วก็ เออ ทีนี้เซมฝากหน่อย ถ้ามีอะไรคุยกันก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเด้อ เอาไว้คุยกันใต้คลิปได้ ตามนั้นครับ เจอกันครับ ขอบคุณครับ ทักทายทุกคนหน่อย
อันนี้จะเอาลงใน vlog ใช่ไหม
เออ ลงพรุ่งนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวกูเอาใส่เดี๋ยวนี้เลย แวะคุยกับเพื่อนนัดนะครับ
มากลัวเพื่อนเหงา
ฮะ
กลัวเพื่อนเหงา
ครับ ไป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  เดี๋ยวกูตัดคลิปต่อ กูกำลังจะตัดเสร็จแล้ว